ไม่แบวจังเลยอ่ะ
มันเป็นท่าที่อยากให้โลกรู้
การเรื่องที่ล่าสุดที่เชียร์ออกมาสัมภาษณ์เนาะว่าโดนตัดต่อรูป
อ๋อครับ
คู่เราหลายๆครั้ง
ได้ครับ ผมถือว่าเป็น ผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะที่พี่เชียร์ออกมาเตือนแฟนคลับว่าเพราะว่าพี่เชียร์เองก็เป็นผู้หญิงด้วยเราก็ไม่ควรไปละเมิดของเขาว่าเขามันจะดูไม่ดีภาพพี่เชียร์ดูไม่ดีเพราะพี่เชียร์เป็นคนที่มาเกาะมากอดอะไรอย่างเงี้ยไปตัดต่อมาใส่อย่างเงี้ยมันไม่ดีเราก็ควรทำพองามเพราะว่าถ้าเป็นผมเองถ้าผมเป็นฝ่ายพี่เชียร์ผมก็คงออกมาพูดอย่างนั้นเหมือนกันผมเองก็ในฐานะนักแสดงก็อยากเตือนแฟนคลับนะก็อยากอยากจะให้แบบ นักแสดงศิลปินของเขามีขอบเขตของเขาเราไม่ควรไปก้าวก่ายหรือว่าไปยุ่งกับชีวิตส่วนตัวเขามากเกินไปอยากให้ แฟนคลับรักศิลปินในสิ่งที่เขาเป็นชื่นชอบผลงานในสิ่งที่เขาทำ
อืมจริงเราเห็นรูปที่ตัดต่อรู้สึกไงบ้าง
มันก็มันก็ไม่ดีอย่างที่พี่เชียร์เขาพูดนะเพราะว่าถ้าเรามุมมองในฐานะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็ไม่ดีจริงๆเราไม่ได้เราจะเป็นฝ่ายเสียหายด้วยซ้ำผมเองก็รู้สึกเห็นใจพี่เชียร์ด้วยซ้ำว่าที่เป็นแบบนี้มันก็รู้สึก ไม่ดี อยากจะให้แฟนคลับแบบ เตือนๆกันหน่อยว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำจิ้นอย่างมีขอบเขต
อืมจริงมีการได้บอกบอกกับแฟนคลับเราไหมครับว่าเออ ให้ฝากไปเตือนเตือนกัน
เอ่อก็อยากจะเตือนแฟนคลับทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วศิลปินทุกคนเขาก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวของเขานะครับแล้วควรจิ้นอย่างมีขอบเขตจิ้นในละครชีวิตจริงเขาจะไปทำอะไรก็ปล่อยของเขาไปให้เขามีขอบเขตอย่าไปจำกัดทุกสิ่งทุกอย่างเขาหมดเพราะว่าคุณควรรักศิลปินในสิ่งที่เขาเป็นมากกว่าไปบังคับเขาครับ
อืมจริงเราเห็นภาพก็คือรู้ก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันในตัวเราเอง
รู้สึกไม่ดีนะผมว่าเป็นใครเห็นก็รู้สึกไม่ดีหรอกนะการที่แฟนคลับจะมาจับให้มากงมากอดมานู่นนี่นั่นตัดภาพคนอื่นใส่จริงๆแล้ว ภาพคนที่โดนตัดอ่ะเขาอาจจะเสียใจด้วยซ้ำทำไมตัดหน้าฉันออกมาใส่หน้าพี่เชียร์แทนอย่างเงี้ยจริงไหมเออมันก็รู้สึกไม่ดีนะแล้วคนภายนอกก็จะมองแบบเฮ้ยแฟนคลับ มีมารยาทหรือเปล่าไปตัดหน้าคนอื่นออกมาแล้วไปใส่หน้าพี่เชียร์อะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะผมลองมองอีกมุมหนึ่งลองดูอยากให้ลองคิดหลายๆมุมคิดดีๆครับ
อืมอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปเกาหลี
ครับ
ลงมาศัลยกรรม
ครับ
หลายคนก็เลยไปจะ เข้ามาคอมเมนต์ว่ากลับมาเดี๋ยวหน้าก็เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเห็นไหมหน้าไม่เปลี่ยนครับแค่ไปทำทรีทเมนต์ผิวชุ่มน้ำเฉยๆเราก็พูดความจริงเราไม่ได้ศัลยกรรมอะไรแค่ไปทรีทเมนต์มันเป็นช่วงหยุดยาวแล้วก็ไปพักผ่อนของเราไปบำรุงหน้าหน่อยไปเติมวิตามินอะไรอย่างเงี้ยอืม
ที่รู้สึกไงบ้างคนมองว่าเออไป อัพหน้าใหม่
เราไม่ได้ไปศัลยกรรมอะไรอะครับเราก็แค่ไปนอนบำรุงเฉยๆจริงๆแล้วสมัยนี้มันก็ไม่ผิดหรอกนะถ้าใครจะศัลยกรรมมันเป็นเรื่องของความชอบแต่ละบุคคล อย่างผมเองผมก็กล้ายอมรับว่าผมทำแค่ตา เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องตาตาผมไม่เท่ากันอย่างเงี้ยอืม
เออจริงรู้สึกไงคนแบบมาจับผิดว่าเนี่ยไปโรงงานศัลยกรรมไม่ต้องไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดเขาได้เนาะว่าเขาจะไปคิดนู่นนี่นั่นมันเป็นเรื่องของเขาถ้าเขาคิดไม่ดีมันก็ไม่ได้ไม่ดีไปถ้าเขาคิดดีเขาก็ได้ดีมันเป็นเรื่องของแต่ละคนที่เขาจะคิดไป
ได้เห็นไหมคนในคอมเมนต์
ก็เห็นนะบางทีผมก็ตลกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย เต้ยพอแล้วอย่าไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่ได้ทำอย่างนั้น
เออคือไปแล้วคุณหมอมีแนะนำให้ทำอะไรเพิ่มไหมคะ
ใช่ ไม่ครับหมอเขาบอกดีแล้วแค่มาเติมวิตามินแบบบำรุงผิวหน้าอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเองก็หยุดด้วยไม่ได้ทำงานช่วงไม่ได้ทำงานเราก็ไปบำรุงหน้าของเราทำให้หน้าใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าหล่ออยู่แล้ว
ไม่หรอกครับ ผมขอใช้ฝีมือการแสดงดีกว่าเออ
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่เป็น
ขอบคุณครับหนึ่งรูป
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ